เก็บจ้าพี่น้องเก็บเห็ดปวกมึงพี่น้องนี่ข่อยขี่รถมาพี่น้องผ่านมานี่มึงข่อยพอเห็ดปวกพี่น้องเก็บปวกทางนี่
พวกกัด
นี่พี่น้องมากับแฟนเด้อจ้าสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจทั้งหลาย
พี่น้อง อุ้ยคนมา โอ้ย เอาเก็บนี้ออกจากนี่หน้าเที่ยงเนาะพี่น้องคนมาบัดนี้คนมา โอ้ยดีใจให้พี่น้อง เฮ็ดปวกหยังดอกพี่น้องอื้อเอาเด้อ
ปวกหมู
โอ้ยตื่นเต้นให้พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงเหรอ
สิบโมงกว่า
ประมาณ
ห้าโมง
สิบโมงกว่าเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่มาพี่พี่น้องมาพี่ นี่พี่น้องข่อยกำลังหอดปลาเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ปาดจูมมันพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย เก็บจ้ะเก็บ โอ้ยนี่เด้อดอกหนึ่งเด้อโอ้ย โอ้ยอุ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย มาแล้ว โอ้ยมาแล้วเดี๋ยว อีกดอกนึง นั่นดอกนึง นี่นี่ เฮ้ย โอ้ย
ครับ
ดอกนี่หนอกนี่พี่น้อง โอ้ยปากแห้งบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องอยู่ข้างทางอีหลีคนมักรอขี่รถมาพี่น้องไกลมาก โอ้ย สั่นสักลากอยู่พี่น้อง โอ้ย บ่ทันมีคนรู้เลยนี่เนาะ โอ้ยนี่ดอกนึง โอ้ยขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องสิบ่ค่อยได้ใส่เสียงปานใดเนาะเพราะว่าอยู่ติดทางแฮะพี่น้อง ไปบัดนี้พี่น้อง พี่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  ออกห่างๆจ้ะพี่น้องแต่ว่ากับหมู่เนี่ย พี่น้อง พี่น้อง นี่ โอ้ย เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
เฝ้าจิ้มเพราะอันนี้ <laughs> ย่านคนมาเห็นพี่น้อง เฝ้าจิ้ม อยู่ข้างทางแฮง
ผู้ชายผู้ชายก็บ่ปากอยู่พี่น้อง <laughs> ก็อยาก
ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ในกระต่าย
ก็อยากหัวจ้ะพี่น้องแนว ผู้ชายก็บ่ปากจ้ะพี่น้องโอ้ย
อยู่ข้างทางแฮง ย้านคนมาเห็นนำบ่หยังดอกบ่ก็สิบ่ปาก
<laughs> ก็อยากหัวเว้ย ผู้เก็บก็บ่ปากอยู่ผู้ชายก็บ่ปากอยู่ มันติดทางอีหลีพี่น้องเพราะว่าแนมลงมาก็เห็นพอดีเนาะ
ย่างเลาะไปนี่พี่น้อง อืม ย่างเลาะไปนี่เลย
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย อาจสิไล่ตาแน่นี่เนาะเพราะว่าตื่นเต้นแรงอะนะ <laughs> เพิ่นก็เพิ่นกำลังออกค่ะพี่น้องเพิ่นออกห่างอย่างอยากห่างๆแหน่เนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ มันกำลังย้ายเนาะพี่น้องเพิ่นออกบ่ทันหลาย แต่ว่าก็สิมีจูมมันอยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่าข่อย บ่ทันได้หา <laughs> เก็บเอาแต่ดอกบานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีอีกบ่ผีทั้งผีจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง หวังว่าเฮาสิพร้อมอู้ยพูน
เหยียบ
พี่น้องพูนเต็มเลย นี่นี่นี่ มาเก็บมาอุ้ยพูด
ออกย้ายไป
อุ้ยพี่ พี่น้องพี่น้องหมูใหญ่คัก กระตาข่อยทิ่มไว้พุ่นเลยพี่น้องหน่วยหนึง ไปพุ่นไปพุ่นพี่ก่อน พี่น้องพี่น้องอย่าเผาไล่ตาเด้อ อืม งามบ่พี่น้อง โอ้ยอลังการงานสร้างแล้วพี่น้องอยู่ข้างทาง พี่น้องเอ้ย ขวบหมานมาอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้ยงามคักพี่น้อง โอ้ยยุงกัดข่อยพี่น้อง นี่
ดอกกำลังพอดี
ดอกกำลังพอดีจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอาวัน นี่นี่ โอ้ยระวังเด้อ นั่นดอกจูมเพิ่นก็มี อย่าโคกแน่เด้อจ้ะพี่น้อง มันออกในป่าอันตะลุโคกตะลุโคกป่าเด้ดิ
เอานี่
ตะลุโคกป่าจ้ะพี่น้อง พุ่นพี่น้องข้างพุ่นก็มี หลายดอกอยู่ ออกเพิ่นกำลังออกใหญ่ๆเนาะเพิ่นบ่ทันออกแบบว่าอัน
โอ้
จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องไปจ้ะมันยังมีอีกอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องไปอยู่ข้างข้างแม่มาเร็วๆ นี่พี่น้อง โอ้จูม ระวังมุดอันนี้เด้อปวกกะเด้อ ดอกน้อยๆเพิ่น โอ้ยหักละหั่น โอ้ยเห็ดปวกจิก
ใช่ล่ะ
นี่เด้ โอ้ย มามาคนมาคนมาปวกกัดเด้
กัดแล้ว อยากเสียวเสียมมา
ที่เดี๋ยวไปเก็บมาไปไปเก็บมา พี่น้องเห็นบ่ คนมากเลย เอาละจ้ะคนมักลอกอ่ะเก็บเห็ดปวกมาเรียบร้อยจ้ะพี่น้องก็บ่ได้เก็บ ให้เบิ่งเบิดสู่ดอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันก็ยากคนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะคนมักลอกก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ่ายแต่หมู่แรกตอนนี้เข้าไปเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะมือมือใหม่สิพาไปเก็บเห็ดอีกคือเก่าละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายไปล้างเห็ดจ้ะพี่น้องสวัสดี